มันไม่มีเงินหมุนเลยในระดับล่างๆของระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันก็มันก็จะไม่ไปไหนอะนะ เพราะว่าโครงสร้างใหญ่อยู่ระหว่างการปรับปรุงอยู่ มันก็ต้องมีเงิน เป็นหัวเชื้อลงไปก่อนมันก็ที่ที่นโยบายที่จะ แจกลงไปถึงระดับตำบลห้าล้านบาทอะไรพวกนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุ้นให้เกิดการ การค้าขายเกิดขึ้นนะฮะมันไม่ใช่ อะไรที่จะทำได้ ทุกครั้งไปแต่ว่าเริ่มต้นต้องมีเพราะว่าระบบ เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้าง ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นทั้งโลกนะฮะ และนี่ก็ก็เป็นสิ่งที่ก็ก็ดีแล้วที่มีมาตรการพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ประเมิน นะฮะประเมินผลกระทบ สำคัญก็คือว่าที่ทางรัฐบาลก็เน้นหนักเน้นหนาห้ามเงินไปไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เอาไปใช้หนี้นอกระบบคืนอะไรพวกนี้ก็หวังว่าคงจะมีวิธีจะตามกำกับดูได้คือต้องการให้เงินนั้นไปใช้ในการค้าขาย ในการซื้อสินค้า เพื่อให้เกิดการหมุนอย่างแท้จริงของระบบเศรษฐกิจ นั่นก็ในทิศทางน่ะถูกต้องแล้วแต่ว่าการกำกับ ดูแลให้เงินที่ใส่ลงไปเนี่ยไปใช้ ให้ถูกเรื่อง เป็นสิ่งที่จะต้องทำตามตามดูกันต่อไป ก็นี่คือยาแรงที่สุดนะ คือยาฉีดถึงที่เลย ใช่ไหมฉีดลงไปถึงตรงที่ ความอืดมันมีอยู่เพราะว่าตรงปลายทางเนี่ยไม่มีกำลังที่จะซื้ออะไรแล้ว เพราะว่าหนี้สินต่างๆก็มีกันมาขั้นหนึ่งแล้วการค้าขายก็ไม่ขยับ นั่นคือฉีดถึงที่คือลงไปถึงระดับตำบลเลย ก็น่าจะ น่าจะมีหวังที่จะกระตุ้นอะไรได้ขั้นหนึ่งนะถ้าไม่ใช้เงิน ผิดประเทศ ก็จีนก็ต่อสู้ศึกหนักอยู่นะฮะ เขาก็ต้องแก้ของเขานะฮะ มันก็มันเป็นของเขาขนาดใหญ่มากเขาก็ต้องไปแก้ในระบบของเขาให้ได้ เพราะว่าถ้าจีนฟื้นคนอื่นก็มีโอกาสที่จะฟื้นได้ก็ขึ้นว่าเป็นผู้ประกอบการเล็กหรือใหญ่ถ้าพวกเล็กนั่นคือปัญหาคือปัญหาที่ของก็ต้องไปต่อสู้ในตลาดที่มีความเข้มเพราะงั้นอย่างที่ ที่ท่านรองนายกสมคิดได้พูดไปก็อีกสักพักหนึ่งจะมีมาตรการชัดเจนในเรื่องของ เอส เอ็ม อี คืออย่างน้อยประคองให้ ให้อยู่ไปได้สักพักหนึ่งแต่ เอส เอ็ม อี ก็ต้องปรับตัวเองในการที่จะทำสินค้าให้สามารถสู้ได้จริงๆในตลาดโลกด้วยค่าก็ก็ก็มีมีผลกระทบเหมือนกันทั้งนั้นนะครับเพราะงั้น การปล่อยสินเชื่อไม่ว่าจะโดยใครก็ตามเนี่ยมันก็เจอปัญหาด้วยกันทุกคนนะก็ก็กระทบก็กระทบในดีกรีของ เอส เอ็ม อี นะฮะซึ่งเราก็ต้องตั้งสำรอง แต่ว่ามันไม่ถึงกับ ถล่มลงมาแต่ว่ามันก็มีผลโดยทั่วไปเหมือนกัน สินเชื่อปีนี้ถ้าเศรษฐกิจโตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งถึง สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีเสถียรภาพ คือมันก็ต้องปล่อยขั้นหนึ่งไม่งั้นมันก็ไม่มีเงินหมุนเวียนอยู่ในตลาดเลย แต่ปล่อยปล่อยเกินไปมันก็จะเป็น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 ความเสี่ยงไปอีกแบบนึง ก็เหมือนก็มันก็อยู่ราวๆอยู่แล้วนะฮะ ในสุดทุกคนก็มาอยู่ราวๆนี้แหละ ก็ลุ้นกันว่ามาตรการตรงนี้จะ ประคองตรงนี้ให้อยู่ในระดับนี้ไปสักพักหนึ่ง รอเวลาที่น้ำจะมามากขึ้นในปีหน้า